เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปี ควรได้รับคำแนะนำ นางสาวอินดี้ ตอน เพื่อนจน เมื่อได้เวลาพักเที่ยง อินดี้กับพิมพี่ต่างเดินออกมาจากตึกสถาบันสอนพิเศษ ที่ต้องมาเรียนพิเศษแบบนี้ ก็เพราะว่าพวกเธอเกรดไม่ค่อยจะดีนั่นเอง หิวข้าวจัง กินอะไรดีนะ
กินหมูกระทะกันไหม
จะบ้าเหรอ หมูกระทะที่ไหนเขากินตอนเที่ยงนะเธอ วิญญาณหมูเข้าสิงจนต้องเพ้อเจ้อขนาดนี้เลย
ก็มันอยู่ในใจ พูดอะไรไปแบบไม่รู้ตัว อุ๊ยหิวสุดๆเลยอะ
กินอะไรดีนะ ก๋วยเตี๋ยว ข้าวมันไก่ ข้าวผัดกะเพรา พิซซ่า อืม เอ๊ะ ตรงนั้นมีร้านส้มตำที่พวกเรายังไม่เคยกินเลย
ไปสิไปสิตอนเนี้ยหิวจะแย่อยู่แล้วอะมองหน้าเธอจะเห็นเป็นลาบหมูอยู่แล้วนะ
เรื่องเว่อร์ๆนี่ไม่เกินเธอเลยจริงๆนะพิมพ์พี่ พวกเธอเดินตรงไปที่ร้านส้มตำ ซึ่งเป็นร้านอาหารแบบติดแอร์ ที่มีการจัดร้านสวยงาม ใช้สีพาสเทลดูสบายตา ทั้งยังดูสะอาด ทำให้มีลูกค้านั่งกันเต็มทุกโต๊ะ พนักงานที่ร้านจึงขอให้อินดี้กับพิมพี่ ยืนรอให้โต๊ะว่างสักพัก และส่งเมนูให้พวกเธอดูจะได้ไม่เสียเวลา ที่นั่งว่างแล้วค่ะ ขอโทษที่ให้รอนะคะ พนักงานอีกคนเดินมาเชิญอินดี้กับพิมพี่ ทันทีที่เห็นหน้าพนักงาน อินดี้ก็อุทานอย่างแปลกใจ ฟ้าใส อีกฝ่ายก็ตกใจเหมือนกัน แต่ก็แฝงไปด้วยความดีใจ อิน อินใช่ไหม โห ไม่เจอกันนานเลยนะ ฟ้าใส เธอมาทำงานพิเศษที่นี่เหรอ จะว่าไปก็ไม่เชิงอย่างนั้นหรอกจ้ะ ร้านเนี้ยเป็นของครอบครัวเราเอง ว้าว ร้านของฟ้าใสเนี่ยสุดยอดไปเลย เออ อินดี้ เดี๋ยวอีกแป๊บนึงเรามานั่งคุยด้วยนะ พอดีพนักงานอีกคนเขาไปพักกินข้าวอยู่อะ อีกประมาณสักสิบนาทีเขาก็มาแล้ว พวกเธออะสั่งอาหารทานกันไปก่อนเลยนะ จ้า
นี่อิน ร้านฟ้าใสอะคนเยอะมากเลยอะทั้งขายหน้าร้านขายออนไลน์รถมารอรับของก็เพียบหืมฟ้าใสนี่รวยมากๆเลยเนอะ
ก็นั่นสินะ เออ ฟ้าใส ฉันถามอะไรเธอได้ไหม ได้สิ ถามมาเลย ทำไมเธอถึง drop เรียนล่ะ เธอทั้งเรียนเก่ง แถมยังเป็นนักเรียนทุนอีก หลายๆคนที่ห้องอ่ะ บอกว่าบ้านของเธอ มีปัญหาทางการเงิน แต่ฉันก็เห็นกิจการร้านของเธอไปได้ดีนี่นา ตอนนี้อะไปได้ดี แต่เมื่อก่อนอะไม่ได้เป็นแบบนี้หรอก ฉันได้ทุนเรียนทุกปีก็จริง แต่ฐานะที่บ้านน่ะไม่สู้ดีนัก แถมพ่อฉันนะก็ตกงานแบบกระทันหัน พ่อต้องไปสมัครงานเป็นพนักงานส่งอาหาร ซึ่งเงินเดือนน่ะก็น้อยกว่าเดิมกว่าครึ่ง เฮ้อ ทำให้ไม่พอต่อค่าใช้จ่ายต่อเดือนนะสิ ฉันก็เลยต้องหยุดเรียนเพื่อมาช่วยที่บ้านอย่างที่พวกเธอเห็นเนี่ยแหละ
แต่เธอก็เก่งนะ เปิดร้านจนรวยไปเลยนะเนี่ย
ตอนออกมาแรกๆอ่ะ ฉันก็ไปทำพาร์ทไทม์เองนะ เป็นผู้ช่วยบ้าง เสิร์ฟบ้าง ล้างจานบ้าง ตามร้านอาหารน่ะ พอมีเงินเก็บนิดหน่อย ก็เลยคุยกับแม่ว่าลองเปิดร้านส้มตำดู ดีที่ไม่มีค่าเช่าร้าน เพราะว่าเป็นบ้านของเราเองไง
แล้วเรื่องเรียนล่ะ เธอจะไม่เรียนแล้วหรอ
ใครบอกล่ะ ตอนเนี้ยฉันก็ไปเรียนกศน แล้วก็เรียนทางออนไลน์อยู่นะ กะว่าขอมีเงินสำรองหมุนเวียนในครอบครัวให้มันมั่นคงกว่านี้หน่อย แล้วฉันค่อยไปสอบเข้ามหาลัย
เธอเนี่ยสุดยอดไปเลยนะฟ้าใส
ใช่ ดูเธอมีความคิดเป็นผู้ใหญ่มากเลย มีความรับผิดชอบ อดทน ขยัน พวกฉันเนี่ยเทียบเธอไม่ได้เลยจริงๆ ประสบการณ์ชีวิตน่ะ มันสอนฉันเองแหละนะอินดี้ การทำงานของฉันมันก็เหมือนกับการเรียนเหมือนกันนะ มันช่วยสอนฉันหลายอย่าง และฉันก็รู้สึกภูมิใจในตัวเอง
โห ฉันน้ำตาจะไหลอ่ะ นี่อิน ถ้าเธอได้สักครึ่งของฟ้าใสนะ เธอจะเจ๋งแป้งไปเลย
จ้ะ ไม่ต้องพูดก็ได้มั้งเนอะ ฉันต้องไปแล้วแหละ พวกเธอตามสบายเลยนะ ฉันให้ส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขอบใจที่มาทานนะจ๊ะ
ขอบใจนะ
อินดี้กับพิมพี่ทานอาหารกันอย่างอร็ดอร่อย ในใจต่างก็คิดว่าจะต้องมาเป็นลูกค้าประจำซะแล้ว ในระหว่างเดินทางกลับนั้น ทั้งคู่ก็อดไม่ได้ที่จะพูดถึงเรื่องฟ้าใส
เรื่องของฟ้าใสอ่ะทำเอาฉันตื้นตันจริงๆอ่ะ ต้องอดทนขนาดไหนถึงรับมือได้
มันก็จริงนะ ถ้าเป็นพวกเราอ่ะ จะรับมือยังไง
อย่าว่าแต่ทำงานหนักเลย แค่อดกินหมูกระทะนะ ก็พอก็แทบจะอาละวาดแล้ว
พิมพี่ เธอว่าไหม พวกเราอ่ะ โชคดีมากเลยเนาะ พ่อแม่ของพวกเรามีอาชีพการงานที่มั่นคง แม้จะไม่ได้ร่ำรวยมาก แต่ก็มีสภาพคล่องในการหมุนเงิน มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี สามารถส่งเสียพวกเราให้เรียนได้อย่างสบายๆ แต่ดูพวกเราสิ กลับไม่ตั้งใจเรียนเลย ในขณะที่ฟ้าใสนะ ที่ตั้งใจเรียนมาก แถมยังเป็นนักเรียนทุนอีก กลับต้องยอมลำบาก เสียสละตัวเองเพื่อมาช่วยครอบครัวน่ะ จะว่าไปพวกเราเนี่ยมันไม่ได้เรื่องเลยเนาะ
ก็นั่นสินะ ไม่ค่อยตั้งใจเรียน แถมใช้เงินเก่งไปนะ พวกเราอ่ะสบายจนเคยตัว เลยปล่อยอารมณ์ไปตามวัยวาวุ่นอ่ะ วันวันไร้สาระเกิน เธอต้องทำตัวมีสาระบ้างแล้วนะอินดี้
หรอ ฉันนี่ไร้สาระคนเดียวเลย แม่คนดีสีสยามทะเลกรุงเทพ
เลอะเทอะแล้วนั่น ว่าแล้วก็ไปดีกว่าไหม
เอาแล้วนะ ต่อไปนี้นะ พวกเรามาตั้งใจเรียนกันเถอะ ทำให้ได้สักครึ่งของฟ้าใสก็ยังดี ความจนน่ะ มันไม่น่ากลัวเท่ากับความขี้เกียจเลยจริงๆ ฉันจะทำตัวสมัยแล้วล่ะ
ฉันก็เหมือนกันอินดี้ ถ้าอยากให้มีคลิปสนุกๆแบบนี้อีกเยอะๆ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ